ตัวเฮีย
ตัวเฮีย
อยู่ในช่องแอร์เลยนะฮะนี่เป็นครั้งแรกนะฮะแล้วก็ตัวแบบโอ้โห ตัวใหญ่มาก
มาหิมาเลย
นะไม่รู้มายังไง
อู้แล้วนี่เขาเป็นอะไรกันเนี่ยตกใจ
ตัวเฮียขยับ ตัวเฮียขยับเนี่ยฮะ มาถึงข้างในเลยแล้วก็ก็พยายามจะจับนะฮะในเมื่อจับแล้วก็นักข่าวนั้นก็ไม่ไม่ได้มีฝีไม้ลายมือในการจะไป เอาเขาลงมาก็เลยไปหาเจ้าหน้าที่ของทางสวนสัตว์มา
ค่ะ
อืม
แต่ก็ยังจับไม่ได้เพราะว่าสถานที่คับแคบแล้วก็ตัวเฮียตัวใหญ่มากนะฮะนี่ฮะเกือบได้อันนี้เกือบได้อันนี้เป็นช็อตนาทีสำคัญนะฮะ
โอ้โห
ดูสิฮะ นี่แหละ
ฝีมือการเกาะนี่ขั้นเทพจริงๆ
นี่ก็โอ้โหคนเราพออยู่ในตำแหน่งแล้วเนี่ยมันเกาะแบบมันไม่ยอมหลุดเลย
เออพี่คะ
ตำแหน่งนี้มันไม่ควรจะอยู่นะคะตำแหน่งนี้
นี่ไง ใช่ใช่ตำแหน่งนี้ไม่ควรจะอยู่
ไม่ใช่ที่ทางของมันนะคะ
มันไม่เหมาะกับตำแหน่งนี้นะฮะแต่มันก็ยังแบบอยู่มัน
เออ
นี่ฮะดูดูกรงเล็บ นี่แต่ที่สุดแล้วนะฮะก็ได้ความชัดเจนนะฮะว่ามันเกิดจากฟ้าผ่า นะฮะ
อืม
เพราะว่าท่านผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ฮะ พี่คะเดี๋ยวก่อนอย่าเล่า
ครับ
ผสม
สลับ งงไปหมดแล้วเอาข่าวไหนก่อน
กลัวเฮียกลัวฟ้าผ่าเลยมาแอบอยู่ในสภา
ไม่ใช่ผมบอกแล้วว่า
เอาข่าวไหนก่อน
ก็สองข่าวคู่กันไปเลย
ไม่ได้ไม่ได้
งงอะพี่ ตอนหลังเจ้าหน้าที่ของเขาดินต้องมาช่วยจับไปนะคะ
จับไม่ได้นะมันหายไป
แล้วตอนนี้หาเจอหรือยัง
อืม
เนี่ยเนี่ย
เนี่ยเพราะช็อตนี้เกือบจะได้แต่มันไม่ยอมลงมาอีก
ใช่ แล้วมันก็ไม่ลงมาแล้วมันก็ คือมันก็หายไปในช่องแอร์เลยนะฮะ
เขาต้องเจ็บมากแน่เลยเนาะ
นี่นะฮะ
เออมันดึงหางอ่ะ
นี่แหละวันนี้เราก็เลยจะติดแท็กว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะพี่เดี๋ยวปรึกษากันก่อน
ชัดเจนไหมพี่น้อง
เสร็จดูสิ